สวัสดีค่ะ คลิปนี้มีสินค้ามาลดราคาทั้งหมด 6 เล่มนะคะ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบ 10 ล้อและเหล็ก SUP 9 เหล็กบาเลื่อย ค่ะ มาเริ่มกันเลยเล่มที่ 1 นะคะ เล่มที่ 1 ความยาวของใบมีด 12 นิ้ว ความกว้าง 2.1 นิ้ว สันหนา 6.5 มิลนะคะ ตัวสันแต่งสันหยักสวยงาม ตัวด้ามทำจากไม้พยุงฉลุลายค่ะ ปักหมุดโมเสกสวยงาม ใช้งานหนักได้นะคะ เล่มนี้ค่อนข้างหนัก น้ำหนักเยอะหน่อยนะคะ ประมาณ 1 กิโล ฟันหนักได้ ค่ะลดพิเศษราคา 790 บาทรวมส่งจ้าปลายทางบวกเพิ่ม 100 นะคะ เล่มที่ 2 ค่ะ เล่มที่ 2 เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบเหมือนกันค่ะ ความยาวของใบมีด 10.5 นิ้ว ความกว้าง 2.2 นิ้ว สันหนา 5 มิลค่ะ ตัวด้าม 5.7 นิ้วนะคะ เป็นด้ามไม้พยุงปักหมุดโมเสกสวยงามค่ะ สวยค่ะเล่มนี้ ลดราคานะคะ ราคาเพียง 790 บาทรวมส่ง ตัวด้ามสวยมากค่ะ เป็นไม้มงคล ค่ะเล่มที่ 3 นะคะ เล่มที่ 3 ความยาว 11.1 นิ้ว ความกว้าง 2.1 นิ้ว สันหนา 4 มิล ตัวด้าม 5.6 นิ้วค่ะ เป็นด้ามไม้พยุงอีกแล้วค่ะ แต่เล่มที่ 3 เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กบาเลื่อยนะคะ ใบมีดจะบางหน่อยค่ะ แต่คมกริบเลยค่ะ ค่ะลดราคานะคะ เล่มที่ 3 ราคาเพียง 790 บาทรวมส่งค่ะ 790 บาทรวมส่ง ปลายทางบวกเพิ่ม 100 บาททุกเล่มนะคะ ค่ะเล่มที่ 4 ค่ะ เล่มที่ 4 ความยาวของใบมีด 10.5 นิ้ว ความกว้าง 2 นิ้ว สันหนา 4 มิล ตัวด้าม 5.6 นิ้วค่ะ ตัวด้ามเป็นด้ามไม้ประดู่ฉลุลายนะคะ ปักหมุดโมเสกสวยงาม เล่มนี้ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กบาเลื่อยค่ะ ลดราคาเหมือนกันค่ะ พิเศษราคาเพียง 790 บาทรวมส่ง เล่มที่ 5 เล่มที่ 5 ความยาวของใบมีด 10.5 นิ้ว ความกว้าง 2.1 นิ้ว สันหนา 6 มิล ตัวด้าม 5.7 นิ้ว เป็นด้ามไม้พยุงนะคะ ปักหมุดโมเสกสวยงามค่ะ เล่มที่ 5 เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็ก SUP 9 นะคะ เล่มนี้ค่อนข้างหนักหน่อยนะคะ ประมาณ 1 กิโลค่ะ สวยงามมาก ลดราคาเหมือนกันค่ะ จากปกติ 980 ลดเหลือ 890 รวมส่งค่ะ ค่ะ เล่มที่ 6 นะคะ เล่มที่ 6 ความยาวของใบมีด 11.3 นิ้ว ความกว้าง 2.2 นิ้ว สันหนา 6 มิล ตัวด้าม 5.7 นิ้ว เป็นด้ามไม้พยุงลายสวยค่ะ ใบมีดผิวไฟนะคะ สวยงามค่ะ ลดอีกแล้วค่ะจากปกติ ราคา 980 บาทรวมส่งลดเหลือ 890 บาทรวมส่งค่ะ เล่มที่ 6 เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบ10ล้อนะคะ สินค้ามีประกันใบมีด 15 วันนะคะ รับเคลม 1 ครั้งค่ะ ค่าจัดส่ง มาเคลมลูกค้าเป็นคนออกขากลับทางร้านจัดการให้ค่ะ